สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ในคลิปนี้จะทำนายดวงความรักเป็นของคนที่สถานะไม่ชัดเจน ในช่วงเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะ สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ ชาวราศีธนูนะคะ ความรักของคุณนะคะ เหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะ ชาวราศีธนูเนาะ คุณเป็นคนที่ ที่เด็ดเดี่ยวนะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว ตัดสินใจได้ ได้เด็ดขาดนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ อืม ตัดสินใจได้เด็ดขาด แล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นในเรื่องของความรู้สึกนะคะถ้าเกิดความรักที่มีเข้ามาแล้วเนาะ มีเข้ามาแล้วไม่ชัดเจน หรือไม่เป็นความรักที่ ที่เหนื่อย ที่ท้อ หรือต้องฝ่าฟันแย่งชิงอะไรมานะคะ คุณก็อยากหยุดพักนะคะ ไม่สามารถที่จะมีเรี่ยวแรง มีหัวใจที่จะต่อสู้อีกแล้ว บางทีนะ ชาวราศีธนูเองนะคะ คนที่เคยมีความรัก เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่ผ่านมาเนาะมันเหมือนกับเป็นการต่อสู้ยื้อแย่งหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ จึงทำให้คุณน่ะ ตอนเนี้ยคุณ move on ออกมานะคะ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งนะคะ อืม บางทีถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเกี่ยวกับแม่ม่ายก็ได้ค่ะ แม่ม่ายนะคะ หรือคนที่เคยแต่งงาน คนที่เคยมีครอบครัวผ่านชีวิตที่เคยมีครอบครัวมาแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับชาวราศีธนูที่เป็นผู้ชายเนาะ ผู้ชายก็เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะเกี่ยวกับคนที่เป็นพ่อม่ายหรือคนที่เคยผ่านในเรื่องการใช้ชีวิตครอบครัวมาได้สักพักสักระยะหนึ่งนะคะ เหมือนมันต้องต่อสู้หรือว่าแย่งอะไร อ่า เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะโดยตัวคุณหรือว่าคนที่อยู่รอบๆตัวเนาะ อาจจะเกี่ยวกับ อ่า คนที่ใกล้ชิดนั่นแหละค่ะ ค่ะ อาจจะมีความที่ อ่า ไม่ค่อยที่จะลงรอยกัน พูดสื่อสารกันไม่ค่อยลงตัวเนาะ ค่ะ ก็เลยทำให้มีการขัดแย้ง มีการ อ่ เจรจาตกลงกันได้ ไม่ลงตัวนะคะ อืม ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ ชาวราศีธนูคนโสดนะคะ หรือไม่ก็บางคนก็ อาจจะคิดอยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ มีเข้ามาไหม ก็มีเข้ามานะ แต่เหมือนมันเป็นความรักที่ ที่ไม่ค่อยชัดเจนอีกเหมือนเคยนะคะ เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ เป็นความรักที่เก็บซ่อนนะคะ อืม ถูกปิดบังนะคะ ค่ะ ก็ยังถือว่า ยังไม่ชัดเจนนะ ชาวราศีธนูนะคะ อืม ทั้งๆที่เป็นความรักที่ ที่เริ่มแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยอีกแล้ว คุณต่อสู้ด้วยตัวของคุณอย่างลำพัง บางทีคุณก็รับในเรื่องของอารมณ์ อืม ทั้งอารมณ์ตัวเองด้วย ทั้งภายในเหมือนมันรู้สึกอึดอัดนะคะ อึดอัดกับสถานะตรงนี้นะคะ อึดอัดเหลือเกินเนาะ กับสถานะตรงนี้นะคะ อืม อยากที่จะหนีออกไปนะ บางคน ชาวราศีธนู อยากหนีออกไป อยากหลุดพ้นเหมือนกับว่า อ่า บางคนก็ถึงขั้นเดินออกมาในความรักครั้งเก่านะคะ ที่ทำให้หัวใจของคุณเหนื่อยท้อนะคะ อืม เป็นทุกข์นะคะ ทุกข์มากกว่าสุขนะคะ หนีออกมาเนาะค่ะ อืม หนีออกมาจากตรงนั้นซะนะคะ ถ้าเกิดว่า มันเป็น ความรักที่มันไม่ชัดเจน มันเป็นความรักที่ ที่ต้องปิดบัง หรือไม่ก็เป็นความรักที่ต้องหลบ ต้องแอบ ต้องซ่อนเนาะค่ะ จะทำให้คุณ ลำบากใจ ทั้งคุณและก็ทั้งของคุณรักด้วยนะคะ อืม คุณอาจจะเจอคนที่ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้ชาย ผู้ชายที่ ทูดูที่ดูดีเป็นนักธุรกิจเป็นหนุ่มหล่อเลยก็ได้ค่ะ อืม ด้วยหน้าที่การงานหน้าตาของเขาทางสังคมเนาะ สิ่งที่เขาเป็นไปนะคะ มองดูว่าเจ้าชู้ไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ ก็ด้วยตำแหน่งหน้าที่ของเขาทำให้เขาได้พบกับผู้คนมากมายเนาะค่ะ อืม ได้พบกับคนมากมาย เป็นคนที่ ที่ดูดีที่หล่อนะคะ นักธุรกิจได้นะคะ คนนี้เขาอาจจะ มีการเดินทางเข้ามาหาคุณอีกครั้งก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เขาอยากจะ มาในเรื่องของขอคืนดีนะคะ ขอ ขอเริ่มต้นใหม่อีกสักครั้งจะได้ไหม แต่ตัวคุณรู้สึกเหมือนคุณท้อและคุณเหนื่อยแล้วนะคะ บางคนนะ ชาวราศีธนูเนาะ คุณก็อยากจะอยู่เงียบๆ อยู่ลำพังนะคะ ทบทวนดูเรื่องราว ในอดีตในปัจจุบันนะคะ ที่เป็นไปที่เป็นอยู่เนาะ สามารถที่จะไปต่อได้ไหมนะคะ ถ้ามันเหนื่อยมันหนักมันหน่วงขนาดนี้ก็อาจจะหยุดพักก่อนนะคะ ลองอยู่เงียบๆนะคะ อืม ลองอยู่เงียบๆสัก สักพักหนึ่งนะคะ ใช้หัวใจใช้ ปรึกษาก็ได้ค่ะ ค่ะ มีเพื่อนคู่คิดนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยกันหาทางออกในเรื่องของความรักในครั้งนี้นะคะ ที่มันเหมือนเป็นไปสานต่อไปไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นเนาะ สำหรับบางคนนะที่ ที่แบบ ผิดหวังหนักๆแรงๆนะคะ อืม คุณเป็นผู้หญิงเก่งและแกร่งนะคะ คุณสามารถควบคุมคนรักของคุณหรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับคนรักของคุณที่เขายอมคุณก็ได้ค่ะ บางที อืม เขายอมด้วยเพราะว่า คุณเป็นผู้หญิงที่ ที่เข้าใจในเรื่องของความรู้สึก อืม เป็นผู้หญิงที่ อ่า มีเทคนิคในการพูดนะคะ อืม เป็นคนที่ เป็นคนที่ ที่จริงใจอะค่ะ อืม เขายอมคุณนะ คนรักของคุณเนาะ ชาวราศีธนูค่ะ ถึงแม้เขาจะอายุเยอะหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานน่าเกรงขาม แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องความรัก คนรักของชาวราศีธนู เขาก็ยอมคุณนะ เขาเชื่อนะคะ อืม เขาเชื่อคุณอยู่นะ เดี๋ยวขอไพ่ช่วยแนะนำนะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ว่า ไพ่จะช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม เหมือนกับคุณจะได้เจอนะ ได้เจอความรักก็ได้ อาจจะมีคนมา เข้ามาเพื่อที่จะ ขอ ความรู้สึกดีๆ ขอเป็นแฟนก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มองตาแล้วรู้ใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ค่ะ เป็นคนที่สื่อสารคุยกันรู้เรื่องนะคะ เข้าถึงจิตใจนะคะ เข้าถึงความรู้สึก อืม เป็นคนที่ ที่เข้าใจซึ่งกันและกัน อืม เป็นคู่กันก็ได้เหมือนกันค่ะ อืม มาเริ่มต้นในความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวกับคนเก่านะคะ หรือไม่ก็เป็นความรักครั้งใหม่ก็ได้เหมือนกันค่ะ อืม มองได้สองแบบนะ เขาจะเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ อืม มาที่เพื่อที่จะมาขอ มาขอเริ่มนะคะ มาขอเริ่มความรักกับชาวราศีธนูนะคะ อืม มาด้วยความตั้งใจ หรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับการมาขอโทษในสิ่งที่เคยได้ทำผิดไปนะคะ ผิดไปในสิ่งที่ไม่ดี ขอเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ขอกลับตัวกลับใจนะคะ ต่อไปนี้ อ่า จะเป็นคนดีนะคะ อืม ต่อไปนี้จะจะคุยทุกอย่าง จะเปิดใจก็ได้ค่ะ อืม จะเปิดใจมีเรื่องอะไรก็จะไม่ปิดบังกันเนาะ อาจจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูเพิ่มให้อีกว่า คนรักของคุณเนาะ เขาคิดยังไงนะคะ คนรักของชาวราศีธนูนะคะ ตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่ เขากำลังคิดในเรื่องของที่จะทำตัวยังไงหรือจะปรับตัวเองยังไงเพื่อที่จะให้ชาวราศีธนูเห็นใจเขาก็ได้เหมือนกันค่ะ อืม เขาอยากจะมาขอโทษเนาะ มาขอโทษนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ อาจจะเกี่ยวกับผู้ชายที่เป็นพ่อม่ายก็ได้ หรือไม่ก็เป็นคนที่ที่ตรงไปตรงมา อืม เป็นคนที่ตรงไปตรงมาในความรู้สึกเนาะ อืม อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ เนี่ยเขาอยากเข้ามานะคะ เป็นผู้ชายที่ดูมีอายุหรืออาจจะเกี่ยวกับคนที่เป็นพ่อม่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นผู้หญิงค่ะ เป็นผู้หญิงคนนี้เขาก็เหมือนกับว่าเขารอนะคะ รอ รอให้ชาวราศีธนูนะคะ รอให้ชาวราศีธนูไป ไปง้อ ไปขอคืนดีด้วยหรือเปล่านะคะ อืม เขา เขารอนะ เขามองมาทางชาวราศีธนูนะคะ อืม เหมือนจะงอนๆกันไปเล็กน้อยหรือเปล่า แต่ก็ภายในใจลึกๆ เขาก็ยังรออยู่นะ ค่ะ เขารอชาวราศีธนูอยู่นะคะ เขารอคุณ อืม เขารอคุณนะคะ ลองไปพูดคุยนะคะ ลองไปหาไปทักไปหาเขาบ้างนะคะ เดี๋ยวเขาก็มาอยู่ในช่วงของภาวะที่เขางอนน่ะ เขางอนเฉยๆนะคะ เขาไม่ได้โกรธอะไรมากมายเนาะ ค่ะ อืม เขาแค่งอนคุณ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คนรักของคุณเขาคือใคร ชาวราศีธนู เขาเป็นคนที่ชอบอิสระ เขาเป็นคนที่ชอบอิสระ หรือไม่ก็คนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ ไปเรื่อยๆ เป็นงานที่ที่มีความสุข อืม เป็นคนที่ชอบอิสระนะคะ อืม เกี่ยวกับธรรมชาติก็ได้ค่ะ เป็นไกด์ก็ได้นะคะ อืม ค่ะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่ อ่า ที่มีความหลังในความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่เขารักคุณนะคะ อืม เขารักคุณ อาจจะเกี่ยวกับชาวธาตุน้ำนะคะ มีราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็เขารักคุณแหละนะคะ อืม เขาอาจจะเกี่ยวกับชาว ชาวธาตุไฟนะคะ มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ คนรักของคุณนะคะ ชาวราศีธนู อืม ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ อืม ก็ยังมีความรักดีๆอยู่ แต่ว่าเพียงแค่ว่าช่วงเนี้ยเหมือนกับว่า ต่างฝ่ายต่างแบบ ยังงอนกันอยู่นะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่เข้าใจกันนะคะ อืม ไม่เข้าใจกันนะคะ ลองพูดคุยกันนะคะ ถ้าสุดท้ายแล้วถ้า มันไปต่อกันไม่ได้ก็ ก็ต้อง move on เนาะ โอเคนะคะ สำหรับชาวราศีธนูคนที่สถานะไม่ชัดเจนเนาะ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ สวัสดีค่ะ